กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ หรือที่เราเรียกกันว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาล ชื่อนี้สำคัญอย่างไร เมื่อเริ่มระบบหลักประกันสุขภาพเป็นครั้งแรกในปี 2545 ทุกคนคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของระบบสาธารณสุขยุคใหม่ของประเทศไทย เราเชื่อว่าทุกคนจะได้รับบริการด้านสุขภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น แต่ความจริงเราพบว่ายังมีคนป่วยเพิ่มมากขึ้น สถานบริการแออัด ต้องรอคิวนาน และมีอีกหลายคนที่ยังเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุข ปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเป็นระบบรวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลางเน้นการรักษามากกว่าการป้องกันโรค ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขมากยิ่งขึ้น คือต้องกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่น ให้ประชาชนมีอำนาจในการบริหาร ตัดสินใจ ออกแบบระบบสาธารณสุขของตนเอง โดยมีหน่วยงานจากส่วนกลางและภูมิภาคให้การสนับสนุน เหตุนี้เอง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย จึงได้มีบันทึกความร่วมมือเพื่อให้การสนับสนุนจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เทศบาลขึ้นในปี 2549 สำหรับงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เทศบาล เป็นเงินที่สปสช.จัดสรรให้ตามขนาดของท้องถิ่น โดยมีงบประมาณจากองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่สมทบเพิ่ม เพื่อร่วมกันจัดตั้งกองทุนและออกแบบระบบสุขภาพชุมชนของพื้นที่ตนเอง เมื่อแรกเริ่มในปี 2549 มีกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เทศบาลนำร่องเพียง 888 แห่ง แต่ทุกๆปีกองทุนนี้ได้เติบโตขยายจำนวนและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จนในปี 2555 เรามีกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เทศบาลเพิ่มขึ้นเป็น 7,700 แห่ง มีประชาชนได้รับประโยชน์จากกองทุนนี้ถึง 57 ล้านคน ทั้งกลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และกลุ่มผู้พิการ ที่สำคัญหลังจากเกิดกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เทศบาล นี่คือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาสุขภาพชุมชนที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่อย่างดีที่สุด มีกิจกรรมทางด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ฟื้นฟูสมรรถภาพ และบริการปฐมภูมิเชิงรุก โดยมีเป้าหมายที่ทุกชุมชน ทุกท้องถิ่น สามารถปฏิบัติกันเองได้ คือ สำรวจและช่วยเหลือผู้ที่ถูกทอดทิ้งทุกคนในชุมชน เช่น คนแก่ คนตาบอด ไม่มีลูกหลานเลี้ยงดู หรือเด็กๆที่ถูกทอดทิ้ง รักษาคนที่เป็นหวัดเจ็บคอได้ทุกคน โดยการดูแลตนเอง ดูแลคนในครอบครัว หรือชุมชน โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล ทุกปีมีการสำรวจชุมชน และวินิจฉัยคนเป็นเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ในกลุ่มอายุ 35 ปีขึ้นไปทุกคน และจัดการรักษาเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง สามารถดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังได้ที่บ้าน ไม่ต้องลำบากเดินทางไปโรงพยาบาล จัดให้มีหมอ พยาบาล อสม.มาเยี่ยมเยียนดูแลถึงบ้าน ควบคุมโรคที่พบบ่อย ชุมชนเข้มแข็ง สามารถควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคระบาดได้ และช่วยกันสร้างชุมชน สร้างเสริมสุขภาพ ทุกคนมีส่วนร่วมสร้างความเข้มแข็ง ขจัดความยากจน มีเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสืบสานวัฒนธรรม
น้อง ซื้อให้สุขภาพดีบ่มีให้ขายไปนำตลาด เฮาสามารถสร้างขึ้นได้บ่ไกลเอื้อม
ซึ่งหลังจากมีกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาล ทำให้เราได้เห็นนวัตกรรมด้านสุขภาพใหม่ๆ เกิดขึ้นในเมืองไทยมากมาย เกิดการดูแลซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น ชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน เกิดความห่วงใยและเอื้ออาทรต่อกัน สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าระบบสุขภาพชุมชน จึงอาจจะกล่าวได้ว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาล เป็นเครื่องมือของชุมชน และเป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่ช่วยเสริมศักยภาพท้องถิ่น สร้างสุขภาพชุมชนให้ยั่งยืน และเมื่อคนในชุมชนป่วยน้อยลง ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องหมดไปกับการรักษา เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจชุมชนก็ดีขึ้น คนในชุมชนรักกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ทุกท้องถิ่นก็เข้มแข็ง ประเทศไทยก็แข็งแรง